ที่แนะนำต่อวันสำหรับการทานพรีไบโอติกเนี่ยค่ะ อาจารย์มีปริมาณที่แนะนำต่อวันไหมคะ
อย่างที่บอกครับร่างกายแต่ละคนมันพื้นฐานไม่เท่ากัน เพราะนั้นผมต้องใช้คำว่า minimum คือขั้นต่ำเนี่ย นะครับเฉลี่ยแล้วเราจะให้ คนละ 1-2 เม็ด วิธีง่ายๆเลยเราจะเริ่มต้นจากวันละเม็ดก่อน ถ้าวันละเม็ดแล้วคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณภายใน10วันดีขึ้นโดยลำดับความแข็งแรงความสดชื่นอะไรมันท้องอืดท้องเฟ้อระบบย่อยที่มีปัญหามันดีขึ้น คุณก็คงอย่างนั้นก็ได้
อืม
นะครับหรือคุณสงสัยว่าเอ๊ะถ้ากินเพิ่มจะดีกว่านั้นไหมคุณก็กินเพิ่มได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าโปรไบโอติกเนี่ยหรือเอนไซม์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเขาเกินเนี่ยมันมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ มันกลายเป็นผลตรงกันข้ามได้
อืม อ๋อ
ผมเวลาโปรไบโอติกมากไปคุณอาจจะเคยได้ยิน คนพูดว่าอย่ากิน นมเปรี้ยวเยอะนะกินมากแล้วท้องเสีย
อืม
อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวปวดท้อง อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวท้องอืด พวกนี้มันมากเกิน เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำทุกคนแล้วครับว่าให้เริ่มจากวันละ1เม็ด ไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยลองเพิ่มเป็น2เม็ดถ้า2 เม็ดแล้วมัน
ค่ะ อืม
ท้องอืดท้องเฟ้อ หรือปวดท้องมันท้องคลื่นไส้นะแปลว่าเกินแล้วคุณก็ลดลงกลับมาเหลือ1เม็ด